ปีมะเส็งงูเล็กธาตุไม้ พลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ ความสงบ และการเติบโต ในนักกษัตริย์จีน ปีมะเส็งหรือปีงูเล็กเป็นสัญลักษณ์แห่งปัญญา ความลุ่มลึก และการปรับตัว งูเล็กแม้ตัวไม่ใหญ่ แต่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของความสงบ และสายตาที่มองโลกได้อย่างลึกซึ้ง เมื่อผสมกับธาตุไม้ พลังนี้ยิ่งสะท้อนถึงความคิดสร้างสรรค์ การเติบโต และการเริ่มต้นใหม่ เหมือนต้นไม้ที่ค่อยๆ แตกยอดงอกงาม งูเล็กจึงไม่ใช่เพียงสัญลักษณ์ของการเอาตัวรอด แต่ยังเป็นพลังที่พาเราเดินหน้าไปด้วยความฉลาดและความสงบเย็น คนที่เกิดปีมะเส็งจะมีพลังธาตุไม้เสริมเสน่ห์และความนิ่งมีความคิดสร้างสรรค์เฉพาะตัว รักความสงบแต่ก็สามารถเติบโตได้อย่างมั่นคง จุดแข็งคือการมองลึกมองรอบด้าน และหาทางแก้ปัญหาได้อย่างนุ่มนวลโดยไม่ต้องใช้ความรุนแรง หากอยากเสริมพลังของงูเล็กธาตุไม้ สามารถพกของร่วมสมัยอย่างเครื่องประดับไม้กำไลหินมาลาไคต์ที่ช่วยเรื่องการเติบโต หรือแม้แต่ต้นไม้เล็กๆ บนโต๊ะทำงาน ก็ช่วยดึงพลังความสงบและความคิดสร้างสรรค์เข้ามาในชีวิตได้เสมอ ดังนั้นปีมะเส็งงูเล็กธาตุไม้จึงไม่ใช่เพียงสัญลักษณ์ของความสงบ แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้เราใช้ปัญญาและความคิดสร้างสรรค์ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ติดตามความเชื่อที่น่าสนใจไปพร้อมกับเติมเต็มพลังบวกได้ทุกวันที่ช่องสาระเด็กมูนะครับ